สวัสดีครับก็ผมขับรถอยู่นะครับก็มาเล่าอะไรให้ฟังกันหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ติดตามข่าวสายไอทีหรือมือถือช่วงนี้เนี่ย คือ มันเป็นตลาดที่ค่อนข้างซบเซาพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจไหมมีอะไรว้าวหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่มีจริงๆคือมันมีปัญหาในเรื่องการผลิตเองนะครับจำนวน supply ที่ น้อยนะครับคือเขาไม่จำเป็นต้องทำตลาดแบบมากมายอยู่แล้วเพราะว่าของเข้ามานี้ก็ขายยังไม่พอแล้วเนาะ คือเนี่ยก็ จริงๆมันมีปัญหามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับใครที่ตามข่าวมาเนาะว่าเฮ้ยทั้งเรื่องของ ซัพพลายเออร์เองที่ไม่สามารถส่งมอบพวก part หรือชิ้นส่วนต่างๆนะครับให้กับแบรนด์อย่างเพียงพอนะครับมีปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตด้วยแล้วก็มีเรื่องของชิปขาดตลาดคือปัญหามันเยอะมากนะครับสำหรับใครที่ คงรู้ๆอยู่แล้วว่า ในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยมันมีพวก ชิปหรือแผงวงจรอะไรต่างๆมีส่วนประกอบค่อนข้างเยอะเนาะพวกนี้เนี่ย มันต้องใช้ ซัพพลายเออร์จำนวนมากนะครับถ้า มีการ ขาดตลาดหรือมี คอขวดช่วงใดช่วงหนึ่งเนี่ยมันทำให้การผลิตเนี่ยไม่สมบูรณ์แล้วก็ช้าด้วยนะครับคือปกติสมมุติว่าอย่าง iPhone เองเนี่ย ผลิตได้เดือนละล้านเครื่องเนี่ยวันนี้เหลือสัก 40% เหลือ 400,000 500,000 เนี่ยแต่ demand มันเท่าเดิมอ่ะ มันก็ทำให้ของมันขาดตลาดนะครับซึ่งล่าสุดเองเนี่ยผมก็ได้ตามข่าวว่าเฮ้ย Apple เองเนี่ย ยอมที่จะตัดกำลังการผลิต iPad เพื่อมาผลิต iPhone แทนนะครับเพราะ iPhone ขายดีแล้วขาดตลาดแต่ iPad เนี่ย ตลาดแท็บเล็ตมันเรื่อยๆอยู่แล้วมันไม่ได้แบบพุ่งปี๊ดแบบ iPhone เองนะครับตัวนี้ก็เป็น ปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าปกติเองเนี่ย Apple มันเป็นเจ้าพ่อ supply chain อยู่แล้วคือเขาจะไม่ปล่อยให้สินค้าขาดตลาดในช่วง peak season ในตอนนี้นะครับเพราะว่าช่วง Q4 หรือช่วงก่อนปีใหม่เองเนี่ยมันจะเป็นช่วงช้อปปิ้งของฝรั่งนะครับหรือต่างประเทศที่เขาจะช้อปปิ้งก่อนคริสต์มาสก่อน New Year อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ ก็สำหรับ สถานการณ์แบรนด์ต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับคือมีปัญหาในเรื่องของ supply chain เองเรื่องของ ปริมาณของที่เข้ามาเนี่ยก็คือแบบไม่ต้องทำตลาดอะไรมากอยู่แล้วเขาก็ขายไม่พอแล้วนะครับแม้ทั้ง Samsung เองนะครับช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่า อย่าง Galaxy S21 FE เองเนี่ยที่เคยมีข่าวแบบเฮ้ยจะเปิดตัวเดือนตุลาจะเปิดตัวตั้งแต่กันยามาเนี่ยได้ยินว่าเขาเลื่อนมา 3-4 รอบนะเพราะว่า เรื่องนี้นะครับเรื่องชิปการผลิตไม่พอนะครับเขาก็ ต้อง allocate ให้รุ่นที่ขายดีแทนนะครับอย่างGalaxy Z Flip 3 เองหรือ Fold 3 ตัวนั้นก็ขายดีนะครับคือจริงๆเนี่ยเราถ้าลองไปเช็ค ในช่องทางออนไลน์เองเนี่ย ของยังแทบไม่มีขายนะครับส่วนใหญ่จะอยู่กับ operator เองหรือหน้า Samsung Shop ที่เขาให้ priority ที่ดีกว่านะครับ เช่นเดียวกันนะครับอย่าง Oppo เอง Vivo เองนะครับก็ ช่วงนี้ก็เงียบๆไปนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีแบบมีของขายอะไรมากมายนะครับอย่าง Oppo เนี่ย คือของมันขาดในระดับที่เขาต้องไปขุดเอา รุ่นปีที่แล้วมาขายนะครับ น่าจะเป็น Oppo A53 มั้ง2020 เฮ้ยทำไมแบบมันกลับมาได้ยังไงเนี่ยคือนึกว่าเขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็กลับมาแล้วก็เพิ่มความจุจาก64เป็น128นะแล้วก็ขายในราคาที่ เรียกว่าแทบไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็คือเหมือนแบบลาก cycle ขายนี่ก็เป็นวิธีนึงในการแบบเขาต้อง maintain ยอดขายเนาะต้อง maintain แบบตลาดหรือ ทำอะไรก็ได้ให้ dealer หรือ อย่าง brand shop เนี่ยที่เขาแบบลงทุนเปิดร้านแบบ อลังการงานสร้างให้เขาขายของได้นะครับอันนี้ผมจริงๆอ่ะ user เองจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมถึงเอาของเก่ามาขายทำไมถึงเอาของที่สเปคไม่ค่อยแบบเฮ้ยมันควรจะดีกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราเข้าใจนะเราก็อยากแบบใครๆที่เขาซื้อมือถือหรือแบบเฮ้ยฉันเก็บตังค์มาได้สักก้อนหนึ่งเนี่ยฉันมีกำลังจะผ่อนฉันก็อยากจะได้ของดีๆแต่ก็ตามความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับตอนนี้ผมก็ พยายามที่จะเข้าใจตลาดหรือเข้าใจแบรนด์อยู่นะถ้ามองมุมฝั่งของแบรนด์เองที่แบบเฮ้ยฉันอยากขายของจะตายห่าแต่แม่งไม่มีของจะขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่แบบอึมครึมอีกสักใหญ่ๆสักพักนึงครับเพราะว่า ในนักวิเคราะห์เองของต่างประเทศเขาก็มองว่า ปี 2023 เนี่ยหรือ 2024 เนี่ยสถานการณ์จะกลับมาปกตินะครับ เพราะว่าเรื่องของการผลิตชิปเองหรือเรื่องของการขนส่งเองก็เริ่มกลับมาปกติแล้วหลังจากเราปลด ล็อกดาวน์เนาะ หรือมีวัคซีนที่จะทำให้แบบเฮ้ยทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับจริงๆผลกระทบเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของฝั่งรถยนต์เองนะครับที่เปิดตัวมาแล้วทำไมแบบ ขาดตลาดยาวไปเป็นเดือนๆนะครับหรือไม่มีรถส่งมอบนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งเพราะว่าในรถหนึ่งคันเนี่ย เรื่องคือมันไม่ได้มีแค่ เครื่องยนต์นะครับมันมีระบบภายในมันมีระบบชิปหรือ ECU ต่างๆนะครับหรือ แล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์เองอันนี้ก็คล้ายๆมือถือครับคือแผงวงจรเรื่องชิปเรื่องสินแร่หายากต่างๆก็ ทำให้เกิดผลกระทบเหมือนกันคือในแล็ปท็อปเครื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับราคาขึ้นหรือมีการลดสเปคลงบางส่วนแต่ก็อาจจะไม่กระทบมากแบบ ฝั่งมือถือนะครับที่แบบเป็นคน ที่มีจำนวนการผลิตมากกว่าจำนวนการขายที่มากกว่า แล้วก็คอมพิวเตอร์เองเนี่ยที่เรามองว่าแบบเฮ้ยมันกระทบไม่เยอะเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นนะครับแบบสมมติเราซื้อMacBook 1เครื่องหรือซื้อ แล็ปท็อป Windows ที่สเปคดีๆเครื่องหนึ่งแล้วก็ใช้งานได้ 2-3 ปีนะครับคือก็ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยแบบมือถือเนาะที่เปลี่ยนกันปีต่อปีหรือบางคนเปลี่ยนกันแบบทุกเดือนหรือทุก6เดือน นะครับจะมีความถี่การเปลี่ยนที่สูงกว่า นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเฮ้ยทำไมสถานการณ์ฝั่งไอทีบ้านเรามันแบบ มันเงียบเหงาซึมเศร้าซบเซามากนะครับก็เอามาแชร์ชมกันประมาณนี้เนาะ สวัสดีขอสวัสดีครับ